สวัสดีค่ะ พี่ฟางมลดีทองกลอยนะคะ การอ่านหนังสือดีอย่างไรนะคะ นอกจากที่หนังสือนะคะ จะให้ประโยชน์ในการพัฒนาทักษะทางสติปัญญาอารมณ์จิตใจสังคมกับเด็กแล้ว อย่าลืมนะคะ หนังสือคือเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คุณพ่อ คุณแม่ คุณลูก หรือคุณครู หรืออาจจะเป็นเด็กๆกับเพื่อนๆ ได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ อย่าลืมนะคะ หนังสือหนึ่งเล่มมีประโยชน์บูรณาการได้หลายอย่างเลย มาเป็นครอบครัวตัวหนังสือกันนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการครอบครัวตัวหนังสือทางสถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิออกอากาศพร้อมวิทยุคลื่นประชาธิปไตย 92.25 เมกะเฮิรตซ์กับปองเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปรายการที่จะไม่เบื่อเลยที่จะมาบอกกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกๆท่านว่ามาสร้างความสุขร่วมกันในโลกของหนังสือสร้างสะพานแห่งความรู้คู่สะพานแห่งความรักด้วยหนังสือเล่มเล็กๆแต่มีคุณค่าใหญ่ๆวันนี้พูดเสียงรัวกันเลยเพราะว่าในห้องส่งหนาว เราเดินทางมาจนถึงปลายลักษณ์ก็คือลักษณะครับ
ไม่ใช่ปลายลัก <laughs> ลักสุดท้าย
ป ลายลักษณ์เหมือนเราคัดสรรพลอยได้ครบ9เม็ดแล้วเราเจียระไนกันมา8แล้วเม็ดที่9กับคุณหมอจันทร์เพ็ญ ชูประภาวรรณสวัสดีครับพี่นุ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เราเลี้ยงลูกกันมา8ลักษณ์แล้ว
<laughs> ใช่
จน วันนี้แหละ
ตอนนี้อาจจะสับสนไปแล้ว
ไม่ใช่
<laughs> ไม่รู้รักไหนกันแน่
ปอง ว่าหลายคนชักเริ่มรู้แล้วอีตอนแรกรู้1เอ๊ะเราเปล่าเราเปล่ารู้2ชักเริ่มมากขึ้นมากขึ้นพอ8ชักเริ่มรู้เราเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าไอ้ที่เราว่ารักนั้นอ๋อจริงๆแล้วเราอาจจะรักนี้ก็ได้
เดี๋ยวเบอร์9ยิ่งสับสนใหญ่ เพราะเป็นเบอร์ของความสับสน
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของลักษณะที่9ก็คือผู้ประสานไมตรี ฟังดูดีจังเลย
ใช่ แล้วคนไทยชอบ
แล้วดีจังเลย
เพราะคนไทยไม่ชอบความขัดแย้ง
เหมาะกับยุคสมัย
<laughs> ค่ะ
เขาเป็นยังไงผู้ประสานไมตรี
ก็ ต้องอย่างที่บอกนะ ก็ทุกลักษณ์ก็คือมาจากเรื่องวิธีคิดวิธีมองโลก ความเชื่อดั้งเดิมว่าเชื่อว่าอะไร คือ ลักษณ์เก้าที่เราเรียกว่าผู้ประสานไมตรี เพราะว่า หนึ่งก็คือเป็นใช้พลังงานร่างกายเยอะ มันจะมีสัญชาตญาณของการต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง
อ๋อตอนแรกปองคิดแรกว่าผู้ประสานไมตรีอาจจะคิดคิดคิดแต่ต้องลงมือทำด้วย
นะ ไม่คิดไม่คิดอันนี้ลงมือทำเลย แล้วไม่คิดมากด้วย
อ๋อ
นะคะ เพราะว่าสิ่งที่ใส่ใจก็คืออยากให้โลกที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันสงบ อย่าขัดแย้งกัน
ถ้ามีมากๆก็ดีเนาะ
อย่าทะเลาะเบาะแว้ง ก็ทีนี้วิธีที่จะทำก็คือทำยังไง ถ้าจะทำให้โลก
ปองรู้แล้วล่ะพี่นุ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง แม่ไก่ของหลวงพ่อพรพิลม
เป็นไง
ต้องเป็นลักษณ์เก้า
ทำไมอ่ะ
อย่าทะเลาะเบาะแว้งอย่าขัดแย้งเดียดฉันจงรู้จักรักกันอย่าหุนหันพลันแล่น
ค่ะ
เจ้าตัวใหญ่ใสสวัสดอย่าเกรี้ยวกราดน้องๆจงปกครองดูแลให้เหมือนดังแม่เลี้ยงเจ้าเข้าข่ายไหม
ค่ะ ก็ใกล้เคียงแต่ว่าถามว่า เราภายนอกเราอาจจะรู้สึกว่าไม่หลายๆลักษณ์อาจจะรู้สึกไม่ชอบความขัดแย้งแต่ว่าสำหรับลักษณ์เก้าเนี่ยความขัดแย้งเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเลย
หมายถึงก็ทนไม่ได้
ไม่ได้เลยเพียงแต่เห็นคน
แล้วต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง
เสียงดังใส่กันเนี่ยเขาก็รู้สึกแล้วว่าขัดแย้งเพราะฉะนั้นมันจะต้องเข้าไปทำอะไรสักอย่างก็คือทำยังไงก็ได้ให้ไกล่เกลี่ยให้เขาสงบ
พระเจ้า คนลักเก้ามาอยู่กับเราไม่ได้เพราะว่าเขาจะคิดว่าเราเสียงดัง
ค่ะแล้วก็ถ้ามันมีความเห็นที่ต่างกันเนี่ยคนลักษณ์เก้าเองก็จะรู้สึกอึดอัดถ้ามันมีความเห็นแตกต่าง
แล้วเขาก็ต้องพยายามทำอะไรบางอย่างให้เกิด
ทำอะไรบางอย่างทีนี้วิธีทำคือทำยังไงคือคนลักษณ์เก้าจะลงมือทำยังไงก็คือทำให้ตัวเองกลืนไปกับคนอื่นง่ายที่สุดก็คือเราจะได้ไม่ขัดแย้งกับใคร
อ๋อ หมายถึงยอมรับในสิ่งที่ตัวเองอยู่ตรงที่ที่ตัวเองเหยียบยืน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะสามารถไปได้
ก็ใช้วิธีเดียวเลยคือกลืนกับคนอื่นกลืนนะฮะไม่ใช่ปรับตัวนะ
อ่าฮะ
กลืนก็คือยอมตามเพราะฉะนั้น
อ่า
คุณไปขออะไรเขาให้เขาช่วยอะไรเขาช่วยคุณทุกอย่างที่เราเรียกว่าเป็น Miss หรือ Mister Yes ไม่เคยตอบปฏิเสธ
โอ้ก็
โอ้เพราะว่าการตอบปฏิเสธหมายถึงความขัดแย้งซึ่งมันขัดแย้งกับความเชื่อเดิม
อ่า
เพราะฉะนั้นวิธีทำของคนเบอร์เก้าก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้มันสงบ นะถ้าคนมีความเห็นต่างกัน
เอาหยวนนะหยวนนะ
ใน หยวนไปวันนี้จะไปกินข้าวอะไรกันดีคนละเก้าจะตอบว่า อะไรก็ได้
โอ้ยเหลืองสามไม่ชอบเหลือง
ตามใจเธอ <laughs> นะเอาแล้วอยากกินอะไรล่ะ
เหลืองสามไม่ชอบ
อะไรก็ได้ <laughs> ที่จริงถามว่าในใจมีไหมว่าอยากกินอะไร
แล้วมีไหมลึก
มี อยากกินอะไรรู้อยู่ว่าอยากกินอะไรแต่ว่าถ้าตอบหมายความว่ายังไงแล้วเกิดเพื่อนเขาอาจจะเกรงใจเขาไม่อยากกินกับเราอ่ะ
ๆเออ
เราก็รู้สึกว่าเรายอมเขาดีกว่า
มาเดี๋ยวก่อนอีนี่ถามก่อนเอาเรื่องกินนี่แหละใกล้ตัวมาก
<laughs>
ซูเบอร์ก้าบอกเราไปกินอะไรกันดีเบอร์ก้าบอกอะไรก็ได้อ่ะเราพาไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมีไหมแอบบอกโอ้ทำไมไม่ไปกินข้าวแกงร้านตรงนั้นมีไหม
ก็ถ้าสนิทกันมากจะบอกอาจจะบอกนะแต่ไปแล้วไปกับเขาละไปก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อย
เอาวะก๋วยเตี๋ยวก็เตี๋ยว
<laughs> แต่ในใจจะบอกโอ้ยฉันอยากกินข้าวแกง
<laughs> ดูเหมือนดีเออดูเหมือนดีนะ
นะ ดูเหมือนดีแต่ว่าพอไปถึงแล้วยิ่งถ้ามันไม่อร่อย <laughs> ก็อาจจะเป็นเรื่องนะคือถ้าสนิทกันมากเนี่ยเป็นคนในครอบครัวหรืออะไรก็อาจจะบ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ที่จริงแล้ว
เอาละมึง อ่า
ที่จริงเขาควรจะต้องแสดงความเห็นตั้งแต่แรกว่าเขาไม่ได้อยากกินก๋วยเตี๋ยววันนี้
แต่เป็นลักษณะเฉพาะตัวใช่ไหม
ใช่อันนี้จะมันคือมันพูดไปโดยอัตโนมัติน่ะคือยอมในอัตโนมัติ ไม่ได้คิดอะไรมากว่ารู้อยู่ว่าเราชอบอะไร
โอ้แต่ว่าบางทีมันก็พี่นุ้ยเดี๋ยวก่อนนะอาจจะคิดแบบ บางทีมันก็เป็นปัญหา
เป็นปัญหาแน่นอนเพราะอะไรอ้าวก็ทำไมไม่บอกว่าไม่อยากกิน แน่นอนใช่ไหมถ้าเกิดเขาบ่นถ้าเป็นคนใกล้ตัวเพราะคนใกล้ตัวมันพูดได้แต่ถ้าคนไกลเขาไม่พูดนะ
<laughs> ใช่ได้ไง เออพี่รู้ได้รู้ไหม
ถ้าเป็นเพื่อนไกลๆไม่พูด
เออ ในออฟฟิศเรานะเขาจะรู้เลยเรื่องศักดิ์เนี่ยเกลียดคำนี้มาก <laughs> ที่บอกว่าเออ
<laughs> อะไรก็ได้เหรอ
ที่บอกว่าแกก็ต้องบอกมาสิแกจะกินอะไร
ก็ยิ่งคาดคั้นก็ยิ่งไม่บอกอ่ะ
เออแต่ก็แบบว่าเรามีคนขับรถเราเรียกเขาว่าท่านชายสดายุ
เขา อ่า ค่ะ
เสร็จแล้วพอเราก็บอกว่ากินอะไรมันกินอะไรก็ได้ตามพวกเราทั้งหมดเราไปนั่งกินกันมันไม่กินมันก็นั่งเคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วรำคาญลูกตาเรามากเพราะเราเป็นคนต้องดูแลคนนะพี่ใช่ว่าคุณจะกินอะไรคุณก็บอกหรือเวลาเราบอกว่าสั่งอะไรก็ได้เวลาบองไปกับเด็กนะทุกคนจะสั่งอะไรก็ได้ตามที่ตัวเองชอบบองไม่ได้คาดหวังว่าต้องกินแบบฉันเพราะบองกินยาก
<laughs> ค่ะ ต้องมีจุดยืนใช่ไหม
มันก็ไม่สั่งกินได้แล้วมันก็นั่งเคลียร์เคลียร์อย่างเงี้ยแล้วรำคาญลูกตามาก
ก็อันนั้นเป็นแค่พฤติกรรมนะแต่ว่าซึ่งก็อาจจะเป็นด้วยว่าด้วยสถานภาพเขาอาจจะเกรงใจเราแต่นี่เป็นธรรมชาติของคนเบอร์เก้าก็คือไม่ว่าจะไปวงการไหนจะไปกับคนที่
เออเออ เออเออ
แบบเดียวกันหรือว่าไปกับคนที่ใหญ่กว่าหรือเล็กกว่าเนี่ยก็ทำแบบนี้ทั้งนั้นอ่ะก็คือว่าตามใจคนอื่น
แต่ว่าเขาก็ไม่รู้สึกทุกข์อะไรใช่ไหม
เอา
ทำได้ในช่วงสั้นๆแล้วจบแล้วจบกันไม่ขัดแย้ง
ถ้า ก็ยกขึ้นกับว่าเขาก็คิดว่าเอาคือมันเป็นเขาเรียกอะไร ใช้ชีวิตแบบเป็นช็อตๆเป็น
อ่าอ่าอ่า จบเรื่องไป
สั้นๆเป็นเรื่องๆถามว่ามีเป้าหมายในชีวิตไหมมียากมากเลยตั้งแต่เด็กมาก็ไม่รู้ว่าจะโตขึ้นจะเป็นอะไรเพราะว่า
<laughs> โอ้ย โอ้ย
พ่อแม่บอกอยากให้เป็นงี้ฉันก็ตามพ่อแม่ เวลาจะเรียนอะไรก็ต้องไปปรึกษาหรือไม่พ่อแม่บอกว่า
โอ้ย ตัวตนของเขาอะ
เอานี้ดีกว่าก็ตามพ่อแม่บางที
ตัวตนของเขาอยู่ไหน
บางคนเนี่ยถึงขั้นว่าพ่อแม่ต้องทำให้เพราะว่ามันไม่ได้ดิ้นรนอะไรเพื่อตัวเองอะเพราะรู้สึกว่าการไปดิ้นรนเพื่อตัวเองก็คือมันจะเริ่มก่อความขัดแย้งกับคนอื่น
พระเจ้า
หมายถึงว่าถ้าเรามีจุดยืนใช่ไหม
เออเออเออ
เราจะเอาอันเนี้ยคนอื่นเอาอีกอย่างหนึ่งแน่นอนมันต้องขัดแย้งกันทีนี้วิธีของเบอร์เก้าที่ง่ายที่สุดก็คือว่ายอม นะอย่างเขาบอกยกตัวอย่างถ้าเกิดอยู่ในที่ประชุมเนี่ยแล้วเรามีประเด็นแล้วเรามีความเห็นที่ต่างกันอยู่2-3ประเด็นถามว่าเขาจะลงมติเข้าข้างไหนเอาในลองเดาสิว่าเขาจะเข้าข้างไหน
เออ อีไหนมากกว่าเอาด้วย
เราก็เอาเสียงข้างมากจริงไหม
พวกมากลากไป
เพื่ออะไรเพื่อมันจะได้จบ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าพวกมากนะเขาเนื่องจากว่าหนึ่งประเด็นใหญ่ของคนลักษณ์เก้าก็คือว่าเขาเห็นมุมมองที่
โอ้ตายละ
ทุกความเห็นของทุกคนเนี่ยมันใช้ได้หมดอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรที่แบบดีหรือไม่ดีแบบชัดเจนเพราะว่ามันก็รู้สึกว่าอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีของฉันก็มีแต่ฉันอย่าไปแสดงเลยเอาไว้เดี๋ยวรอดูคนอื่นก่อนแล้วก็อาจจะถ้าถึงจุดสุดท้ายว่าจำเป็นต้องเกิดเป็นหัวหน้าต้องตัดสินเนี่ยก็เป็นเรื่องลำบากใจนะของคนลักษณ์เก้าถ้าเป็นหัวหน้าที่ต้องตัดสินใจว่าจะเอาข้างใดข้างหนึ่งเพราะมันขัดกับความรู้สึกดั้งเดิมว่าฉันควรจะไกล่เกลี่ยเขาก็อาจจะเอานู่นนิดนิดหน่อยก็คือ
โอ้พระเจ้า เออ โอ้โห โอ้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 
ให้ทุกคน
ไปไปมาๆแล้วได้บอกว่า
ประนีประนอมกัน
เออเบอร์เก้าไม่ค่อยได้ใจคนนะถ้าทำงานอย่างเงี้ย
ก็ คนอื่นอาจจะมองเขาว่าน่ารักเพราะอะไรวะตามใจคุณคุณจะไปไหนฉันก็ไปไปเป็นเพื่อนวันนี้ตั้งใจวันหยุดเนี่ยจะซักผ้าละใช่ไหมเพื่อนโทรมาเอ้ยเดี๋ยวไปธุระ
เพราะว่า อา เออ <laughs>
ไม่ได้เป็นงานของเราเลยนะเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเพื่อนแค่โทรมาแบบไปเป็นเพื่อนหน่อยไปแล้ว
เออๆ ผ้ากะละมังค้างอยู่
ตอบเลยว่าไปเพราะมันไม่ต้องคิดอะไรเพราะว่ามันใช้พลังงานร่างกายเยอะก็คือฉันก็ไปกับเขาเดี๋ยวฉันกลับมาซักเองไม่เป็นไรบางทีก็ค้างไว้3
<laughs> เออ อาๆ
อาทิตย์ไม่ได้ซักเพราะมีคนโทรมาทุกอาทิตย์เขาบอกไม่ได้ซักอยู่อย่างนั้น
เอออีพวกนี้ดีเพื่อนชอบเพราะเป็นลูกขุนพลอยพยัคฆ์
ใช่ไหม ก็จะไปตามเขาอยู่เรื่อย
ไม่แต่กลายเป็นว่าคนลักษณ์เก้านี่ก็เป็นข้อจำกัดของเขาเนาะ
แน่นอน
ที่การที่เขาโอนอ่อนผ่อนไปกับทุกๆเรื่องเพื่อไม่ให้ความขัดแย้งเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมาตกหนักที่ตัวเอง
ถูกต้องเพราะว่าอะไรก็
ทุกอย่างมันกองอยู่อะ
ใครมาขออะไรก็ช่วยหมด นะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่มันจัดลำดับยากแล้วถ้ามันเป็นงานของตัวเราเองเนี่ยมันจะเป็นลำดับสุดท้ายเลย
อาๆ อ้าว
เอางานของคนอื่นมาก่อนเพราะเกรงใจ ใครมาขอช่วยเนี่ยแล้วถ้าคุณมาขอก่อนขอหลังเนี่ยนะไม่ได้เกี่ยวกันเลยถ้าขณะนี้คุณยืนรอเขาเขาจะทำให้คุณ ไม่เกี่ยวกับว่าใครมาขอคุณก่อน มันขึ้นกับว่าณสถานการณ์ตรงนั้นมันเป็นยังไง มันเป็นลักษณะของพลังงานร่างกายที่มันจะทำเป็นช็อตๆมันจะไม่มีการวางแผนยาวจะไม่มีมองไปข้างหน้าหรือจะไม่ได้คิดอะไรมาก
อาๆๆ ถ้าคนลักษณ์เก้าเนี่ยดูแล้วเนี่ยอาจจะถูกดุมากหน่อยเพราะงานคนอื่นได้แต่งานตัวเนี่ยไม่ค่อย
ใช่พอถึงงานตัวเองนี่มันต้องมาแบบนินพ่อหางหมูมาจุกหางจุกตูดอยู่ตอนท้ายๆจะใกล้ๆ deadline แล้วก็รีบทำ
<laughs> จะ หันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่ได้
ที่จริงแล้วเป็นคนทำงานหนักมากเพราะอะไรมันเป็นรับภาระของคนอื่นเขา
อ้าวพอฟังแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
น่าสงสารนะแต่ว่าเขาเองเขาก็ถามว่ายืนหยัดเพื่อตัวเองได้ไหมจะลำดับวันนี้งานเยอะของตัวเองเนี่ยจะบอกเพื่อนได้ไหมว่าจะไม่ช่วยเนี่ยบอกไม่ได้หรอกยาก มันเกรงใจนะ
โอ้โฮพระเจ้า กลายเป็นทุกข์เนี่ยอยู่ที่ตัวเลยนะ
แต่ คนไทย สังคมไทยชอบคนแบบนี้ไม่เห็นเหรอมันเป็นแบบนี้กันเยอะแยะที่จริงมีความขัดแย้งแต่ไม่ยอมแก้ไขความขัดแย้งนะก็ยอมกันไปก่อนแล้วก็ถึงเวลาแล้วมันมีปัญหาต้องแตกหัก
เราอยู่ไม่ได้ เออ
ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเนื่องจากคนศูนย์พลังงานร่างกายเนี่ยมันมีความโกรธเยอะทีนี้ถ้ามันมีความโกรธเกิดขึ้นคนลักษณ์เก้าทำยังไงก็กดไว้เพราะว่าถ้าไปแสดงมันก็ไปขัดแย้งคนอื่น
โอ้
ใช่ไหมก็เก็บไว้ก่อน
อาๆๆๆ
เก็บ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 จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งมันเก็บไม่ไหวแล้วมันโพล่งมันระเบิด
แรงไหม
พอระเบิดมันแรงมากแรง
เพราะมันอัดไว้เยอะนี่
ใช่มันแรงเกินกว่าเรื่องที่อยู่ตรงหน้าสมมติว่าเรื่องเดียวกันนี่แหละ เพื่อนอาจจะ
เออๆเรานึกออก
ไหว้วานทำธุระทำ งานนี้ทำมันก็ของเธอแล้วทำงานเสร็จเธอก็ได้ดิบได้ดีฉันไม่ได้อะไรเลยมาขออีกแล้วมาขออีกแล้วจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันทนไม่ไหวใช่ไหม
อา
มันก็โอกาสที่จะระเบิดก็มีเยอะแต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้มาขออาจจะเป็นเรื่องสำคัญก็ได้ไอ้สิ่งที่เราระเบิดออกไปเนี่ยที่จริงมันเป็นเรื่องสะสมมาเป็นร้อยครั้งแล้ว
อาๆๆ
อันนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องสัมพันธภาพเพื่อนอาจจะงงว่าเอ๊ะอยู่ดีๆไม่เห็นเคยโกรธเลยทำไมวันนี้ถึงจะมา
เออ
ส่งเสียงดังหรืออะไรเงี้ยนะ
คงคิด <chuckles> คงคิดว่าของขึ้นเจ้าเข้า
ของขึ้นนะ
ผีลงองค์ลง
แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยโกรธทุกวันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเก็บเอาไว้แล้วก็ไม่แสดง
แต่เก็บ โอ้ยฟังแล้วเห็นใจเขาว่า
เห็นใจ
เพราะว่าเขาคงแบบเป็นคนที่แบบคือโดยบุคลิกของเขาแล้วอ่ะอันที่หนึ่งก็คือไม่อยากขัดแย้งตามใจคนได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเก็บเก็บเก็บ
แล้วคนรอบข้างก็คนที่อยู่ใกล้ชิดก็จะรู้สึกอึดอัดนะเพราะอะไรก็ถามอะไรก็ไม่รู้ไม่เอา
เรานี่แหละเป็นคนใกล้ชิดคนหนึ่งที่อึดอัด
อย่างเงี้ย <laughs> อึดอัดเนาะ
เพราะว่าใช่เจ๊เป็นไหมลึก
ก็เป็นก็บางทีถามเอาไปงี้ไหมอะไรเงี้ยแหละถ้าถึงเวลาก็สมมติสนิทกันเขาก็บอกว่าไม่เห็นอร่อยเลยตรงเนี้ย
ๆเออทำไมไม่งั้นน่ะ <laughs>
เอ้าก็ทำไมไม่บอกว่าจะกินอะไรเราจะได้พาไปใช่ไหมอะไรเงี้ยก็เป็นประเด็นนะแล้วก็
เออ เป็นปองนะปองลุกขึ้นเอาข้าวมายีหัวมันเลย <laughs>
<laughs> อย่างถ้ากับพ่อแม่ยิ่งเกรงใจใหญ่ใช่ไหมก็สมมุติว่ายอมพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กแล้วอยู่วันดีคืนนี้อยู่อยากจะขึ้นมายืนหยัดเป็นตัวของตัวเองเนี่ย
เออ โอ้ยากเนาะ
มันก็ทำไม่ได้ละเพราะว่า
ยากน่ะ
มันก็พ่อแม่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
ว่าไปน่าเห็นใจเนาะ
ไม่เห็นใจ
กลายเป็นรักที่พอฟังดูแล้วเหมือนขบขันนะเหมือนเราทนไม่ได้ปองนี่เป็นคนทนไม่ได้พอวันนี้เข้าใจแล้วก็น่าเห็นใจอ่ะ
เห็นใจนะเห็นใจแล้วก็ที่สำคัญเขารับภา
เพราะว่าเขาเป็นคนเป็นผู้รับ อ่า
ระของคนอื่นเยอะมากแล้วก็ เขาบอกว่าคนลักษณ์เก้าจุดแข็งก็คือทำงานหนักช่วยทุกคนเลยนะแล้วก็คนยิ่งคนไกลตัวยิ่งช่วยมากเพราะอะไร
ไปหมดทุกเรื่อง เพราะว่า
เพราะว่าเกรงใจมากแต่ใกล้ตัวอย่างคนสนิทเลยอย่างเงี้ยภรรยาลูกที่บ้านไม่อาจจะไม่ค่อยเกรงใจเพราะว่ามันเหมือนตัวเองมันเหมือนตัวเอง
อาจจะปฏิเสธได้บ้าง อาจจะได้บ้าง
ทีนี้ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ปัญหาใหญ่ก็คือว่า คนเบอร์เก้าไม่ค่อยมีแรง บันดาลใจของตัวเองว่าจะทำอะไรเพื่อตัวเองเข้าใจไหมมันไม่เหมือนอย่างเบอร์สามใช่ไหมเรารู้เรามีจุดหมายอะไรคนเบอร์เก้าไม่รู้คือแล้วมันก็บอกยากว่าตัวเองต้องการอะไร
เออ
แล้วที่พอดีเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันจะไปเรียนป.โทไหมอย่างเงี้ยก็ต้องให้เพื่อนมาเอาไปสมัครมาเขียนพาไปสมัครเงี้ย
เออยังไงก็ได้ เออแล้วเอา
ก็เรียนก็เรียนไม่เป็นไรชอบไม่ชอบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชอบไม่ชอบก็เรียนตามเพื่อน พอไปถึงจุดหนึ่งมันอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เข้ากับนิสัยฉันเลยฉันไม่ได้อยากเรียนแต่ก็เกรงใจอีกเพื่อนยังเรียนอยู่ฉันก็ต้องไปเรียนเป็นเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้พระเจ้า
อันนี้เป็นประเด็น
เออแต่เขาเป็นเพื่อนที่ดี
ใช่ก็ในรูปภายนอกก็คือคนส่วนใหญ่จะเห็นคนเบอร์เก้าว่าน่ารักเพราะว่าจะไม่ขัดแย้งกับใครแล้วก็ช่วยทุกคน
อาอา โอ้แต่แปลกว่าพี่นุ้ยจะว่าไปนะปองก็คงทำบาปออกอากาศ เออปองเป็นคนทนกับคนอย่างนี้ไม่ค่อยได้
<laughs> ทำไมอ่ะ
คือปองเป็นคนที่ไม่ตัดสินใจไม่ได้อะ
ก็
มันเป็นข้อจำกัดของเราด้วยมั้งคือเป็นคนที่แบบว่าคือปองเป็นคนต้องชัดเจนอะจะทำไม่ทำบอก
แล้วเราอาจจะถึงจุดหนึ่งเราจะยอมเราจะตัดสินใจแทนเขาไงแต่เราต้องรู้ว่าถ้ายิ่งทำอย่างนั้นน่ะเขาก็ยิ่งไม่ตัดสินใจ
เออนี่ไง เออ
เราต้องยังไงก็ตามถ้าเรารู้จักเขาดีสนิทกับเขาต้องยังไงก็ต้องบอกเขาว่าพยายามให้พยายาม
แต่ว่าไปถ้าได้เพื่อนที่ดีเนาะถ้าได้เพื่อนที่ดี เอาใหม่ก่อนปองเริ่มถ้าได้ครอบครัวที่ดีพ่อแม่ที่เข้าใจเนาะ
ค่ะ
เขาอาจจะเร้าบางอย่าง
ให้ลูกตัดสินใจใช่
ให้เขาตัดสินใจแทนที่จะตัดสินใจให้
อืม
โดยที่พ่อแม่ที่เข้าใจเนี่ยอาจจะไม่เอาเฉพาะหน้าเอาง่ายเข้าว่าเอาคิดคิดให้มันเลยมันไม่คิดก็คิดแต่ถ้าพ่อแม่เข้าใจ
แต่พ่อแม่จำนวนมากเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเด็กเนี่ยน่ารักเพราะอะไรเด็กว่าง่ายพ่อแม่ให้ทำอะไรก็ทำอันนี้ไม่ดีเลยเพราะว่ายิ่งทำให้เขากลายเป็นแบบนั้นมากขึ้นเพราะว่ามันจะเป็นกลายเป็นนิสัยแต่ว่าอย่างว่าเขาก็เป็นธรรมชาติของเขาเองแต่พ่อแม่ช่วยได้ก็คือถ้าเห็นว่าลูก
อาๆ อา
หนึ่งก็คือไม่บอกความต้องการของตัวเอง
โอนอ่อนผ่อนไปเรื่อย
ไม่กล้าตัดสินใจนะไม่ยืนหยัดแล้วก็ถามว่าเป็นหัวหน้าได้ไหมได้แต่เป็นหัวหน้าด้วยการที่คนอื่นผลักให้เป็นนะ คืออาจจะไม่ได้อยากเป็นเองแต่ว่าเกรงใจเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพ่อแม่บอกให้ทำก็ทำอันนี้เราควรจะต้องพยายาม
เออ
ให้เขาเกิดแรงบันดาลใจภายในให้เขารู้ว่าตบต่อไปเนี่ยหนูไม่มีพ่อแม่แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงไปอยู่กับคนอื่นใช่ไหมใครจะมาตัดสินใจแทนหนูก็ต้องหัดตัดสินใจเองเราอาจจะช่วยในเชิงให้ประเด็นว่ามันมีทางเลือกกี่ทางเอาไหนลองเลือกสักทางสิอะไรเงี้ยเป็นแบบหัดเบื้องต้น
ฮะ อา อา
ไม่ใช่ว่าเห็นเขาตามเราแล้วก็แปลว่าเด็กน่ารักมันไม่ใช่นะคะเพราะอนาคต
แต่หลายคนพ่อแม่อาจจะพลัดหลงได้ง่ายเนาะว่าเออคือปองกำลังจะบอกอย่างงี้พ่อแม่เนี่ยต้องมีรายละเอียดในการใช้ชีวิตกับลูกถ้าเป็นคนที่
ง่าย
ใช้ชีวิตแบบง่ายเข้าว่าเนี่ยอาจจะชอบแล้วก็จูงลูกไปได้ในทุกๆเรื่องแต่
ค่ะ
ขณะที่คุณจูงเนี่ยคุณดึงความเป็นตัวของเขาออกไปทุกทีทุกทีเนาะมันไม่ได้คืนให้เขาพี่นุ้ยพูดถูกแล้วก็ชอบมากคือบางทีเนี่ยต้องมี
<laughs>
choice
ใช่ต้องช่วยเด็กให้หัดที่จะ
ถ้าเด็กคิดไม่ออกนี่บางทีต้องให้รายละเอียดของ choice
<laughs> เดี๋ยวก็กลับเอาช้อยมาให้เราเลือกอีก <laughs> พ่อแม่ก็ต้องอย่าตามลูกนะก็ต้องมีสติว่าเนี่ยลูกกำลังจะเข้ารอยเดิมแล้วเราก็ต้องพยายามเชียร์หน่อย
เออ เออ เออถ้าอย่างนี้ได้ไหมพี่นุ้ยถ้าสมมติว่า เอาจับคำพี่นุ้ยพูดนี่แหละ
เชียร์ต้องเชียร์
แล้วก็ลูกเชียร์เสร็จแล้วลูกก็ไม่ให้แม่เลือกแล้วเราก็บอกถ้าแม่เลือกอันนี้ลูกจะเลือกอะไรที่ไม่เหมือนแม่อย่างนี้ได้ไหม
ก็อาจจะได้ก็อาจจะต้องมีวิธีทริคมี วิธีการหลายอย่างต้องมี
เออต้องมีความลูกเล่าลูกชนเนาะพ่อแม่เนี่ยที่จะหาช่องทางในการที่จะให้ลูกเนี่ย เป็นคนที่เคารพในการตัดสินใจของตัวเองและที่สำคัญก็คือต้องหัดตัดสินใจ
สนใจของตัวเอง เพราะว่าพอไปอนาคตนี่เราไม่ได้อยู่กับเขาเนี่ยมันลำบากสำหรับเขาก็คงไม่รู้สึกลำบากหรอกเพราะว่าเขาไปตามคนอื่นอีกไปตามเพื่อนตามอะไร
ด้วยตัวเอง ไม่หรอกเขาเป็นบุคลิกโดยแท้ไง
แต่ว่าข้างในเนี่ยที่จริงถามว่าเขาพอใจไหมมันมีความโกรธอยู่มันมีความอึดอัดอยู่ว่าฉันที่จริงฉันก็อยากจะทำอย่างนี้อย่างงู้นแต่ว่ามันอดไม่ได้ที่จะต้องตาม เพราะว่ามันไม่เข้าใจตัวเองไงแต่ถ้าเราสอนเขาตั้งแต่เด็กว่าเนี่ยที่จริงทุกคนมันมีความต้องการของตัวเองมันมีจุดยืนของตัวเองมันมีความเราอยากเป็นอะไรเราอยากทำอะไรเนี่ยมันมีอยู่แต่เพียงแต่ว่าเราไม่กล้าที่จะพูดเพราะเรากลัวว่าจะขัดแย้งคนอื่นก็ลองพูดดูสิมันก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรมันแค่ความคิดอะใช่ไหมเป็นความคิดเห็น
อา อา อาๆแต่เขาอาจจะแบบ รับไม่ได้เนาะในความขัดแย้งเนี่ยแม้แต่เล็กเล็กน้อยๆไหม
อ่า ใช่ก็เพียงแต่คนเสียงดังเขาก็ต้องเข้าไปไก
<laughs>
ล่เกลี่ยแล้วอะนะเขาก็รู้สึกว่าพอเสียงดังปุ๊บมันไม่สงบละพอไม่สงบนี่มันต้องลงมือทำอะไรบางอย่างนะทีนี้ประเด็นอีกอันหนึ่งที่เราอาจจะเห็นจากคนลักษณ์เก้าได้บ่อยก็คืออาการดื้อเงียบ
อาๆๆๆๆ อา เหรอ
ก็คือว่าเอาแม่ใช้พ่อใช้ทำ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 แต่ไม่ทำอ่ะไปดื้ออยู่คือดื้อเงียบก็คือว่า
อาๆ
บางทีมันลืมอ่ะ
รับ รับไป
เพราะมันรับเยอะไงบางทีมันลืมก็เลยกลายมันเหมือนก็ดื้อเงียบก็คือรับปากแต่ไม่ทำ
อาๆๆ อา
อันนี้
เฉพาะหน้าคือรับไว้ก่อน
บางส่วนก็มาจากความตั้งใจก็คือคนนี้มาขอบ่อยแล้วบอกให้ทำเองก็ไม่ทำแต่ปฏิเสธไม่ได้เกรงใจ
อา
ที่จริงควรจะปฏิเสธแล้วบอกเขาเพราะการที่เราช่วยคนอื่นเยอะเนี่ยเท่ากับเขาไม่รับผิดชอบ
ครับๆ
แล้วก็แทนที่เขาจะได้ฝึกงานเองเนี่ยนะไม่ได้ฝึกอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ต้องเห็นว่ามันมีโทษของการที่เราช่วยคนมากเกินไป มันต้องไปแบบสายกลาง
อาๆ
อันนี้เนี่ยประเด็นนี้ มันมีความโกรธว่าทำไมไม่รู้จักช่วยตัวเอง ใช่ไหมทำไมมาขอฉันเรื่อยเลย
แต่โกรธก็เก็บ
ก็เก็บไว้แต่นี้พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย
รอระเบิด
รอระเบิดแล้วมันก็จะมาเบียดเบียนตัวเองก็คือแทนที่เราจะมีเวลาทำงานของเราให้ดีมันก็ไม่ได้ทำก็ไปเที่ยวทำงานให้ชาวบ้าน
อาๆ
งานชาวบ้านดีแต่งานเราไม่ดี
พูด พูดเป็นครั้งที่3ในรายการว่าเห็นใจมาเบอร์9
<laughs> แล้วเจ้านายไม่ค่อยเห็นนะความดีอ่ะ เพราะมันมัวแต่ไปช่วยชาวบ้าน
ก็เขาดูของตัว
<laughs> งานตัวเองยังไม่ออก
เจ้า ใช่เพราะว่าเจ้านายมาเห็นแต่งานของเพื่อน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 ที่ตัวเองอยู่เบื้องหลังหมดอะแล้วงานของตัวเองมันพร่องอะ
อ่า ใช่ใช่
แต่สุดท้ายแล้วมันแก้ไม่ได้อะ
มันเป็นนิสัยเป็นนิสัยก็ต้องถ้ารู้จักตัวเองเนี่ยก็จะเขาก็จะเริ่มมีสติว่าบางอย่างงานที่มันไม่สำคัญงานที่จริงเจ้าของงานควรจะทำเองได้ก็ต้องรู้จักปฏิเสธ
อา อา
คือถ้าปฏิเสธด้วยวาจาไม่ได้คุณก็เขียนป้ายติดไว้วันนี้ไม่รับงานวันนี้งานฉันยุ่งอะไรประมาณนี้
<laughs> พี่นุ้ย พูดยากทำยากเดี๋ยวสมมุติว่าคนเบอร์9
<laughs> ก็เขาตอบไม่ได้จริงๆเขาปฏิเสธไม่ได้จริงๆ
ไม่เราไม่พูด เราพูดไม่เอาพูดในคนในครอบครัวในคนที่ใกล้ตัวนะ เขาปฏิเสธสมมุติว่าเอาส่วนใหญ่นะเวลาโอ๊ยไม่ไหวแล้ววันนี้ขอปฏิเสธและอีกคนที่มาขอยัดยู้ต่ออย่างเงี้ย
ก็
โอกาสที่จะ
แป๊บเดียวก็ทำให้เขาอีก <laughs> แม้แต่ว่านะกับเรื่องเล็กๆอย่างเช่นว่ามาขอนัดอย่างเงี้ยก็เคยมีนะผู้บริหารเบอร์9เนี่ยแหละเขาบอกว่าก็คนมาขอนัดขอเชิญไปพูดรับงานไปแล้ว3งานรู้อยู่เวลาเดียวกันแล้วไม่มีงานที่4มา
เอาอีก <chuckles> เออนี่แหละคำตอบ เออ เออๆเอ๊ะรักเก้า
ก็ ไม่ปฏิเสธอีกก็รับไปเสร็จแล้วนึกได้ว่าตัวเองไม่สามารถไปได้แล้ว ใช่ไหมก็โทรไปปฏิเสธเสร็จโทรกลับไปอีกบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปจัดเวลาคือมันเกรงใจซะจนแบบปฏิเสธไปแล้วมันรู้สึกผิดอ่ะ
ไม่จบด้วยนะปฏิเสธแล้วไม่จบด้วยนะหมายถึง
มันรู้สึกผิด มันรู้สึกผิด
ปฏิเสธเสร็จแล้วยังให้ความหวังก็ต่อเอ๊ะพี่นุ้ยปองดูแล้วเนี่ยเอ๊ะบางทีเบอร์3ก็เป็นบ้างไหม
ใช่ ก็มีเธอมีลูกศรเชื่อมบางเวลาเธอจะเป็น
ใช่ไง พอเทียบกับตัวปองเองเนี่ยเออปองปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็น
อืม อืมใช่ก็แต่อันนั้น
แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆนะปองจะมีตัวตนของปองคือปองไม่เอาคือไม่เอา
ไม่เอาแต่นี่ไม่ได้เลยไม่
โดยเฉพาะ แต่เฉพาะอีเบอร์9เนี่ยที่บอกว่าจะกินอะไรเรื่องสั่งจะชัดเจนมากเพราะว่าปองปฏิบัติอย่างนี้มาตลอดไงที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
<laughs> อ่าฮะ ค่ะ
ถ้าใครอยากค้นหาลักษณ์ของตัวเอง เราเนาะ
อ่า
แอบขบคิดกันแล้วคิดดังๆผ่านทางสถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิพร้อมคลื่นประชาธิปไตย 92.25 เมกะเฮิรตซ์ถ้าใครอยากจะค้นหาศึกษาลักษณะของคนในครอบครัวมากันเป็นครอบครัวนะครับ กำลัง survey อยู่ว่าจะมีสักกี่ครอบครัวเนาะรับแค่10
ค่ะ เอาแค่10พอ
เพราะมากไม่ได้เราสูงอายุแล้วไม่มีกำลัง
ค่ะ
<laughs> ไม่มีกำลังวิ่ง
<laughs> ค่ะ
02-805-0202 ลองโทรเข้าไปแสดงความจำนงนะครับว่าท่านสนใจแล้วเรามีครบเมื่อไหร่เราจะติดต่อหาเวลาที่เหมาะร่วมกันเรามาค้นหาลักษณะของตัวเรา
น่าสนใจถ้าเราสามารถจัดได้นี่ก็ยังเป็นแบบให้กับรายการด้วยนะว่าเราจะเชิญครอบครัวที่เป็นแต่ละลักษณ์เนี่ย
ใช่แล้วมาคุยกัน
ที่จะมาคุยเสวนากัน
เช่นลักษณ์นี้มีพ่อเบอร์1แม่เบอร์4ลูกเบอร์ 7อยู่กันยังไงบ้านถึงไม่แตกก็จะมาแตกกันในครอบครัวของเรา
เขาอยู่กันยังไง <laughs>
<laughs> ระหว่างนี้ รอช่วงที่2ของรายการที่จะมาคุยกันถึงลักษณ์ที่9ผู้ประสานไมตรีซึ่งดูแล้วเกิดความขัดแย้งอยู่บ้างเหมือนกันในการที่เราได้ฟังนะครับเห็นภาพแล้วก็การปฏิบัติของเขาและความทุกข์ที่เขาเป็นอยู่จิบน้ำดื่ม TPI แล้วรอฟังเราต่อในช่วงที่2ของรายการสักครู่ครับ